หม่อมฉันเป็นเพียงแค่ลูกสาวขุนวังธรรมดาคนเดียวเท่านั้น
จ้า สักนิด ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะยาย ตั้งแต่เกิดมาครั้งนี้ครั้งแรกที่มานั่งนั่งเกี้ยวกับพระเอก <laughs> ธรรมดาจะยืนเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีพี่แบบเนี้ยดีแล้วเราไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครเหมือนเรา
อุ้ย อืมออยอันนี้อันอุด
ฮะ
อีออนอวนอี
ทีนี้ติด
อ๋อ
ติดโทรทัศน์
อืมอู
ชื่นชอบขอบใจ เชยใครบอกนาง สุขอารมณ์สมหวัง สมหวัง เหมือนวางใจ ก็จะมีแต่นางเชยตั้งใจไว้ สามวัยจงอยู่เรือนไม่เชื่อนแชร์รัก แต่น้อง
จะรอพี่กลับมาใช่ไหม เป็นคู่ครอง รอวันหาน้องหาน้อง แล้วแต่งงานกัน
อย่าทิ้งเขานะเชยจะไว้วัน จอมควันพี่กลับวัง นวลนาง จะมาเยือน
หม่อมฉันจะรอนะเพคะรีบกลับมาตามสัญญานะเพคะ
เก็บเก็บ
ไปไป ไปเที่ยวซะหน่อย
ไปด้วย
อ้าว มึงใครเนี่ย ทหารใหม่เหรอ
ทหารใหม่ไปด้วยคนหนึ่ง
ชื่ออะไรอ่ะ
มึงชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
เขินยังไงไม่รู้เนี่ย
เขา เขาลืมกู
ใครลืม
คนเรื่อง
หัวหน้าเหรอ ไม่ลืม ผมไม่ลืม
ไม่ลืม
ไปไปไปขอบพระคุณครับออกมานะเออแค่นี้แหละที่ แค่นี้แหละที่มันต้องการ โอ้โห อุตส่าห์ลงทุนซื้อกางเกงใหม่ ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ พอยัง เดี๋ยวต้องร้องให้คุณยายฟังด้วยนะ เฮ้ย เราไปเที่ยวกันดีกว่าไป
ไปไปเดี๋ยวร้องให้ฟัง
ยายไม่ร้องเอาไปอีกสองร้อย
เฮ้ยพวกเรา
ตายจริงนี่วันนี้
เฮ้ยพวกเราเจอสาวๆอ่ะ เฮ้ย สวัสดีน้องส
ว
อันอังไอโออักอู
สวัสดีครับน้องสาว
อันอังไอโออักอู
สวัสดีครับน้องสาว
อาอันอีอาอีไอ อุ้ยอุ้ย
มึง
อะ
คุยอะไรเนี่ยคุยไม่รู้เรื่องแล้วเอาอีกคนนู้นมาคุยกูคุยรู้เรื่องหน่อย ไป
โอยเอาไอโอเอื้อง
เออไปเอาอีกคนนู้นมาคุยรู้เรื่องหน่อย
เดี๋ยวอันเอาอูเอื้อง
สวัสดีครับน้องสาว
ไอ้
เฮ้ยเขาชอบมึงว่ะเขาชอบเขาชอบ สงสัยใจชอบสวัสดีครับน้องสาว
ไอ้
อายอายผู้หญิงก็อายเป็นธรรมดาชื่ออะไรครับ
แม่ไม่ใช่แม่อี
อีนี่แย่ไปอีกคนนู้น
เอาผมมา ไปไหน
เอาเป็นว่าอีกคนนู้นมาคุยเหมือนเดิมเหอะ
ไม่หูหนวก
เออ ชื่ออะไรจ๊ะ
อาตาอาอาออู เอาไปดู
โอ้ขยันเล่นนะด้วยอีใบ
อูอังเออ เออเออ
โอ้ย
เออโอเอ อะ
ไอ้นี่น่ากลัวไหม
โอ้ยอ้าอัวโอนเอียไออูอ้าอันนี้
เฮ้ยพูดดีๆเหมือนอะไร
อ๋อ
อ๋อเหมือนผี
เอ
อ๋อ
อาเอืออกอ่าวอ้วย
อะไรนะ
หน้าอกอ่าว
หน้ากู ตกขาวอีบ้าหน้ากูไม่ใช่อีนั่น
เสียดาย
นี่ เธอกำลังจะเดินทางไปไหนกันจ๊ะ
อ๋อเอาไอเอามา
ถามเลี่ยงๆแล้วกันมีผัวยังเนี่ย
อืม
คือว่าฉันมากันหลายคนเนี่ย
มิวตีน
นับอะไรวะเนี่ย
ออกออีเอาอ้วย
เอาเขายืมด้วยเขายืมด้วย
นับอะไร
อับมีอัวอีอัวเดียว
โอ้โห เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
พูดง่ายๆฉันเนี่ยมาสี่ห้าคนเนี่ยฉันชอบอยากได้พิศวาสเธอ อยากจะได้เธอไป ทำเมีย
อ่ะไอ้เนี่ยไอ้
โอ้ย
กลัวกลัวหน้าดูกลัว
ไอ้
กลัวหน้าดู
พี่บอกว่ารัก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 
เอ้ยบ้าเลย
แล้วทำเป็นเตะเดี๋ยวกูเตะเยี่ยวแตก ไปเป็นเมียพี่ไหมน้อง เฮ้ยมึงมาช่วยกูบ้างไง
เกิดมาพอ แล้วมาเลี้ยวมาบอกฉันว่าไปเปีย
พี่บอกว่ารักแล้วทำเป็นเตะ
เอาไปเว้ย
เดียวพอเตะเยี่ยวแตก วันนี้เราจะยอมแลกเพื่อจะแบกให้ได้ เกิดเป็นพวกเราโกงมันเหมือนมีกรรมเลยหากินทางปั้มเลื่อยไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยพ่อจ๋า ช่วยเมียวดีด้วย พระราชวังยาวเพคะช่วยด้วย
หยุดเลย อยากรู้ทำไมเธอ ไอ้ระยำ ใช่สิที่สร้าง ระยำจริง
จัดการมันเลยพี่ จัดการพวกมันเลย
เป็นทหารปลายแถวเฮ้ยแซวทุกสิ่งไม่ยากเอาผู้หญิงนั้น เลวยิ่งกระไร
เอ้ย เอ้ย ก้าวกระหม่อมขออภัยเออเอยในครานี้ท่านพระองค์อย่ารอรี โปรดอภัย
เอิงเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอิงเอยเอิงเอยเอิงเอย
พูดจาแล้วก็เมื่อลิเก ฮาเฮแล้วไม่รู้
ตลกอีกแล้ว ตลอด ไม่เต็มปากอีกแล้ว
โอ้โห วันนี้เป็นเจ้า สงบหน่อยดิพูด
ยอมยอมเจอแต่คนไม่เต็มบาทกูไม่เต็มบาทมึง
ให้มันเป็นหลักสักคนหนึ่ง
จัดการไปเลยครับ
ไก่นี่มันไม่ร้อง
มึงก็ไม่เคยจำเลยสันดาน
กูอยากให้ยายยิ้มอ่ะ
กำลัง เฮียนี่ทำเนื้อไม่ได้
นี่อะไรกัน มังราทู
เจ้าค่ะ
มังกะดอยา
กระโดยาไอ้นี่ชื่อว่ากระโดยา
พม่าก็ใช่ชื่อแบบนี้แหละมังดอยา เธอทำอะไรกันฮะ
เออคือพอดีพอดีลูกลูกน้องผม
งานประเพณีก่อพระสายณเจดีย์ชเวดากอง พวกเจ้าทำรูปร่างเสียถึงข้ามังรายไหม
เสียผู้เจ้าขับรองท่าน
กลับไปก่อน
ไป รับบริการ
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
มึงเนี่ย
ดูแลเมืองด่านให้ดีด้วย
ใช้ไม่ได้
อบรมลูกน้องให้ดีด้วย
เหลวมาก